ไก่ย่างกะทิสดค่ะ วิธีการทำกบจ้าจะใช้อกไก่นะ มาหมัก เริ่มต้นเนี่ยพออกไก่มาได้ปุ๊บ เราก็เอาส้อมจิ้มจิ้มจิ้มให้พรุนไปหมด มันจะย่นระยะเวลาในการหมักนะคะ น้ำหมักจะประกอบด้วยหัวกะทินะ ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาล รากผักชีโขลกนะคะ แล้วก็พริกไทย คนให้เข้าด้วยกัน สำคัญน้ำตาลต้องละลาย พอละลายดีปุ๊บ เอาไก่ลงหมักนะ เคล้าให้เข้ากัน พอผ่านไปสักสิบนาที เคล้าอีกรอบนะคะ ให้น้ำหมักซึมเข้าทั่วๆนะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบนาทีก็ใช้ได้แล้ว ถ้าเราเอาส้อมจิ้มนะ นะ แล้วเอาไปย่างนะคะ ไฟกลางๆ หอมมากเลย แล้วก็เราก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วแบบง่าย น้ำจิ้มแจ่วแบบง่ายเราจะใช้ตัว ซอสปรุงรสนะคะ มะนาว น้ำตาลนะ คนเข้าด้วยกันพริกป่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีฝรั่งกับต้นหอมนะ แล้วก็ข้าวคั่วนิดนึง ถือว่าเสร็จ ตึ้ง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  มันจะหอมมากๆเลยอะ หอมกะทิน่ะ น่ากินนะไก่นะคะ จะมีความนุ่มนะ หอมกะทิ หอมกลิ่นย่างนะ แล้วก็เค็มอ่อนๆ ทานกับน้ำจิ้ม อันนี้แซ่บๆ อร่อยเลยนะ เป็นแจ่วๆแบบง่ายๆ